วันนี้ มีเคสใหม่สิบแปดรายครับสิบแปดรายบวกของเมื่อวาน แปดสิบหก เป็นหนึ่งร้อยสี่รายนะครับ ในสิบแปดรายวันนี้เนี่ยเป็น อำเภอรามัน สิบหกราย นะครับสิบหกรายเนี่ยเกิดในพื้นที่ตำบลบาลอหมู่หนึ่งนะครับ สิบสองรายแรกเนี่ยก็ติดกันในครอบครัวสี่ครอบครัว นะครับก็สิบสองรายนะครับตรงนั้นก็ เป็นกลุ่มย่อยต่างๆนะครับ แหล่งแพร่เชื้อที่เราพบเบื้องต้นก็เป็นเรื่องของการไปประกอบศาสนกิจร่วมกันนะครับอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วงเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่า กลุ่มก้อนของบาลอเนี่ยติดกันภายในหมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะหมู่ที่หนึ่งบาลอเนี่ย ตัวเลขค่อนข้างสูงนะครับเป็นนั่นคือของของรามันนะครับอีกสองรายเนี่ยเป็นของกาบังครับเป็นของกาบัง กาบังเนี่ยเป็นน้องนักศึกษาสองรายอายุสิบแปดกับยี่สิบคนกับยี่สิบปี สองคนนี้เป็นสอง สอง สองพี่น้อง นะครับก็เบื้องต้นที่สอบสวนเนี่ย ทราบว่าไปรับเชื้อมาจากจังหวัดปัตตานีนะครับตอนนี้ก็ทีมก็ได้ลงไปควบคุมโรคแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดของของยะลาวันนี้ครับ